ต้องออกกำลังกายบ้างแล้วค่ะ มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ออกกำลังกายบ้างนะคะ แต่ไม่หักโหมค่ะ ไม่หักโหม พี่แขกออกกำลังกายไปเมื่อ ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานพี่แขกเดินเบาๆเหมือนกัน สองวันหลังจากเมื่อวานนะคะ ถัดจากเมื่อวานสองวันให้หลัง คือแบบว่า คือแบบว่าอยากลดน้ำหนักมากนะคะ คืออยากให้พุงเนี่ยมันยุบเร็วๆนะคะ ไขมันที่แบบต้นแขนต้นขาตรงแบบเหนียงเนี่ยให้มันหายไปเร็วๆนะคะ แล้วก็แบบโอ้โหกระโดดตบนะคะ กระโดดตบออกกำลังกายแบบว่าหนักมากนะคะ <laughs> ครึ่งชั่วโมงที่แบบรู้สึกว่ามันได้เหงื่อดีมากๆ แต่ว่าหลังแบบตื่นนอนมานะคะ แบบปวดตามเนื้อตามตัว แต่ว่าโชคดีที่ว่ากินโปรตีนของตัว plant-based เนี่ยค่ะ โปรตีนพืชเนี่ยของ plant-based เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เพราะช่วยลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะคะ เพื่อนๆ เราช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยค่ะ ถ้าเราออกกำลังกายแล้วเรากินของ plant-based เนี่ยหลังออกกำลังกายทันทีเนี่ย ตัวนี้ดีมากๆนะคะ เพราะว่า <coughs> การออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นนะคะ การ burn ไปกระตุ้นกระตุ้นการเผาผลาญนะคะของไขมันนะคะทำให้แบบว่า <coughs> เราลดน้ำหนักได้แบบเห็นผลเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ อ่า การควบการแบบลดน้ำหนักที่ดีนะคะ พี่แขกไปแบบศึกษาหาข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่าให้ลดแป้งนะคะ ลดแป้งนะคะ ลดข้าว ลดน้ำตาลลงนะคะ แล้วก็ให้กินโปรตีนนะคะ ให้ได้ตามที่ร่างกายต้องการนะคะ ในหนึ่งวันให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะกินโปรตีนยังไงให้ได้แบบจะกินอะไรให้ได้แบบเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ อ่าพี่แขกแนะนำนะคะว่าโปรตีนนะคะก็จะมีอยู่ในเนื้อนมไข่นะคะ ไก่พวกปลาทะเลทุกชนิดเลยค่ะ และก็มีอยู่ในธัญพืชเช่นถั่วเป็นต้นค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนถ้าเราแบบกินโปรตีนไม่เพียงพอใช่ไหมคะพี่อยากแนะนำให้เป็นโปรตีนเสริมของตัว plant-based หรือ soy protein ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ดีมากๆเลยของมาเทลนะคะ กินนี่เลยค่ะ คือช่วยแบบว่าลดพุงนะคะทำให้แบบหุ่นเรา firm กระชับนะคะ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่บุคคลนะคะ นี่ถ้าใครแบบว่าควบคุมอาหารได้ดี ลดแป้ง ลดน้ำตาลนะคะ ลดข้าวลงแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละสามวันนะคะ นี่เลยค่ะ รับรองว่า พุงแบบหุ่น firm เนี่ยอยู่แค่เอื้อมค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดินสักวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆแบบเบาๆนี่เลยค่ะ เดินกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ นี่นะคะ ได้เหงื่อแล้วได้เหงื่อแล้ววันนี้แบบว่าออกกำลังกายเบาๆนี่ค่ะ วันนี้กินเป็นรสช็อกโกแลตค่ะเพื่อนๆ plant-based ตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ด้วยหลังออกกำลังกายนะคะ ปกติถ้าออกกำลังกายใหม่ๆนี้พี่แขกจะเป็นไข้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ไม่เป็นไข้นะคะ แต่ก็รู้สึกแบบ ปวดตามกล้ามเนื้อนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ หลังออกกำลังกายนะคะ กินตัวนี้นะคะ เขามีวิธีกินอยู่ตรงหลังถุงแพ็กเกจของมาเทลนะคะเพื่อนๆ ให้กินตามขนาดของน้ำหนักตัวนะคะ นี่เลยกินได้ หนึ่งถึงสาม ครั้งนะคะ ก็มีกินตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนหลังออกกำลังกายทันทีนะคะ แล้วก็มีก่อนนอนนะคะ ถ้าวันไหนออกกำลังกายทันทีพี่แขกจะไม่กินก่อนนอนนะคะ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย พี่แขกจะกินแค่ตื่นนอนขึ้นมาชงเช็คดื่มแล้วก็ก่อนนอนนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย แล้วก็กินอาหารแบบ เราจะได้โปรตีนจากอาหารที่เราแบบกินเนื้อนมไข่ไก่ปลาพวกถั่วพวกนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยจะแบบทำให้เห็นผลแบบเร็วขึ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากมีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ นี่พี่แขกแปะตะกะแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้าหน้าคลิปแล้วนะคะ อืมรสช็อกโกแลตก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ